สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เดือน สิบ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ตันหยงนะคะ ก็มาอยู่ที่สนามวิ่งใกล้ๆบ้านเนาะ อ่ะอันนี้คือช่วงประมาณวิ่งเสร็จแล้วนะ ชอบดวงตะวันกำลังขึ้น <laughs> อ่ะนะคะ ก็จะมาถ่ายนะคะ รีวิวนะคะ ที่สวนนะคะสวนวิ่งนะคะ ตรงนี้ เขาทำนะคะ อัปเดตแล้วเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็มาวันแรก เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ลู่วิ่งต่างๆนะคะ ก็จะวิ่ง คล่องขึ้นนะคะ วิ่งในลานลู่วิ่งมันกว้างขึ้นวิ่งได้สวนกันสองคนสบายๆนะคะนี่ก่อนมันวิ่งได้แค่ประมาณคนเดียวนะคะ จ้ะก็ก็ออกแบบไว้สวยนะคะ สถาปนิกหรือวิศวกรนะคะ อันนี้คือหลังจากปรับปรุงนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คือ อาจจะเป็นลู่วิ่งแคบๆนะคะ แต่นี้ก็กว้างขึ้นแล้วนะคะ การเดินสะดวกสบาย จะมีสระนะคะ มีสระตรงกลางนะคะ เก็บกักระบบน้ำนะคะ เพื่อความเย็นของตัวน้ำนะคะ มีสระตรงกลางนะคะ มีเต่า มีปลาที่ก็ปล่อยไว้นะคะ ก็ สนามหญ้านะคะ ต่างๆ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ร่มรื่นแล้วนะคะ ถ่ายเห็นวิวคร่าวๆนะคะ เพราะแบต <laughs> แบตเตอรี่ของ เอส อาร์ ของประโยงก็จะหมดแล้วนะคะ ก็เลย ถ่ายเก็บวิวไว้ เก็บวิวไว้นะคะ ไอ้ก็จะมาอัปเดตอีกวันต่อไปนะคะ วันนี้ก็คือแบตเตอรี่นะคะ เอาใส่โทรศัพท์มือถือมานะคะ แบตหมดแล้วนะคะ ก็ให้เห็น นะคะ เห็นนักวิ่งนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ เขามาออกกำลังกายนะคะ ต่อไป ป้า ต่อไปนี้ก็ตันหยงก็จะเริ่มค่ะ หันมาสู่การวิ่ง ออกกำลังกายเต็มระบบเลยนะคะ ยังไงก็เชิญชวนนะคะ เชิญชวนนะคะ พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนมิตรสหายนะคะ ชาว YouTube นะคะ ก็ให้มาออกกำลังกายกันเนาะ เพื่อปอดและกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ระบบหัวใจได้แข็งแรงค่ะ ในวันนี้ก็ขอ จบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ